กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราดเตือนประชาชนระวังผลกระทบจากพายุโกนเซิน ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายกรรชัยเทพวรชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดปฏิบัติราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่ากองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด ได้ติดตามสภาวะอากาศและพิจารณาจากปัจจัยเสี่ยงประกอบกับกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศเตือนพายุโซนร้อนโกนเซินบริเวณประเทศเวียดนามในขณะที่ร่องมรสุมพัดผ่านภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างลักษณะดังกล่าวจะส่งผลให้ประเทศไทยยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง อันหนึ่งร่องมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยมีกำลังแรงโดยทะเลอันดามันมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรอ่าวไทยตอนบนทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สาม เมตรจึงขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงพื้นที่บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมป้องกันรับมือและผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าวทางจังหวัดตราดจึงขอให้อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนติดตามสภาวะอากาศข่าวสารจากทางราชการสร้างการรับรู้ให้กับประชาชน ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองลมกรรโชกแรงน้ำท่วมขังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโคลนถล่มหลีกเลี่ยงกันอยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมถึงอันตรายจากฟ้าผ่า ส่วนเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันระวังความเสียหายที่จะเกิดขึ้นต่อผลผลิตทางการเกษตรไว้ด้วย ส่วนอำเภอที่มีพื้นที่ติดชายฝั่งทะเล ขอให้อำเภอแจ้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น รับผิดชอบผู้ประกอบการโรงแรมและรีสอร์ทปักธงแดงและแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวที่ลงเล่นน้ำบริเวณชายหาดในช่วงนี้ ให้ทราบถึงอันตรายจากกระแสน้ำดูดออกหรือ Rip Current สำหรับอำเภออื่นที่มีพื้นที่ดินโคลนถล่มเนื่องจากมีปริมาณฝนตกต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณน้ำในมวลดินสะสมจำนวนมากจึงมีความเสี่ยงที่อาจจะเกิดดินโคลนถล่มได้ ขอให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษหากฝนตกหนักต่อเนื่องให้ประสานขอความร่วมมือประชาชนในพื้นที่เสี่ยงอพยพไปยังสถานที่ปลอดภัย ส่วนผู้ควบคุมเรือเจ้าของเรือผู้ประกอบการเดินเรือและชาวเรือ ใช้ความระมัดระวังในการเดินเรือและขอให้ปฏิบัติตามระเบียบข้อบังคับในการเดินเรืออย่างเคร่งครัด เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งเมื่อเกิดคลื่นลมแรง โดยผู้คุมเรือจะต้องตรวจสอบสภาพความพร้อมของสภาพตัวเรือเครื่องยนต์ และตรวจสอบสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นขอให้ประเมินสถานการณ์จากปัจจัยต่างๆในพื้นที่เพื่อให้พร้อม เพื่อประสานและบูรณาการหน่วยงานพลเรือนทหารตำรวจเครือข่ายอาสาสมัครจิตอาสาภาคเอกชนเตรียมพร้อมทรัพยากรเครื่องมืออุปกรณ์ และให้ความสำคัญพร้อมเข้าให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งใช้อุปกรณ์เตือนภัยที่มีอยู่เช่นหอเตือนภัยหอกระจายข่าว เครื่องรับสัญญาณเตือนภัยรวมทั้งสื่อสังคมออนไลน์ ทั้งนี้หากเกิดสถานการณ์ขอให้อำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรายงานมายังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตราด ทางหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า เจ็ด สอง เจ็ด ถึง สามสิบ หรือแจ้งผ่านไลน์ปภ.รับแจ้งเหตุ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ โดยเพิ่มเพื่อน ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งเจ็ดแปดสี่ ดี ดี พี เอ็ม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เรือประมงนับร้อยในคลองใหญ่ไม่ออกทำประมงหวั่นพายุโกนเซินขณะบางลำกล้าออกท่ามกลางมาตรการเข้มโควิด สิบเก้า อำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดหลังจากกรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนว่าจะมีพายุคลื่นลมแรงในทะเลฝั่งอ่าวไทยซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนตกหนักและมีคลื่นสูงพร้อมเตือนให้เรือประมงเรือขนส่งสินค้าระวังหากจำเป็นต้องออกไปทำประมงหรือขนส่งสินค้าไปยังต่างประเทศ รวมทั้งเรือโดยสารรับนักท่องเที่ยวไปยังเกาะกูดเกาะต่างๆในช่วง สองถึงสาม วันนั้น ที่ท่าเรือประมงชาไลท่าเรือกะละปังหาตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดเรือประมงทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่จำนวนสองร้อยลำต้องจอดเรืออยู่ในท่าเรือเป็นเวลาสองวันแล้วเนื่องจากไม่กล้าออกทำประมงในบริเวณหน้าน้ำทะเลตราดฝั่งทะเลด้านอำเภอเกาะกูด ติดต่อกับฝั่งจังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาเนื่องจากมีคลื่นสูงและฝนตกหนัก เมื่อห่างจากฝั่งไปประมาณ ห้าถึงหก ไมล์ทะเล นายดิลกหรือไตหลก มังกรกิม เจ้าของเรือประมงหลายลำในอำเภอคลองใหญ่กล่าวว่าเรือประมงพาณิชย์กว่า สองร้อย ลำ ต้องจอดหลบคลื่นลมที่ท่าเรือชลาลัย และท่าเรือกระบังหานานกว่า สอง วันแล้ว เพราะที่ผ่านมามีคลื่นลมแรงสูงประมาณ สอง เมตร เรือประมงขนาดเล็กและขนาดใหญ่ไม่กล้าออกไปทำให้ประมง แต่เรือบางลำที่มีขนาดใหญ่ก็สามารถออกไปทำประมงได้ โดยของตนเองจะออกไปลองทำประมงดูก่อนหากไม่ไหวจริงจะทอดสมอจอดอยู่ที่หน้าท่าเรือ แต่ก็ต้องระวังหากเจอคลื่นแรงอาจจะไม่ออกไปไกล เพื่อรอให้คลื่นสงบอย่างไรก็ตาม เรือประมงส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าออกไปเนื่องจากเรือประมงมีขนาดเล็ก และยังมีอีกส่วนหนึ่งหลบคลื่นลมที่เกาะกูดด้วย นายสรายุทธแซ่ลิ้มเจ้าของเรือประมงกล่าวว่าหยุดทำประมงมาหลายวันแล้ว และต้องมาจอดหลบคลื่นที่ท่าชลาลัย เพราะคลื่นลมที่ห่างจากฝั่งมีขนาดใหญ่ เรือประมงจะออกไปได้ยาก ต้องรอจนกว่าคลื่นจะสงบลง ซึ่งตามที่กรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งว่า ยังต้องมีรออีกหลายวัน หากจะออกไปทำประมงในระยะนี้ ก็ไม่สามารถจับปลาได้ นอกจากนี้ ท่าเรือสอกฤตวัน ที่เป็นท่าเรือเพื่อขนส่งสินค้าไปยังประเทศกัมพูชา ข้ามและเวและประเทศเวียดนามก็หยุดเดินทางชั่วคราวเช่นกัน เนื่องจากคลื่นลมที่ทะเลฝั่งกัมพูชามีความรุนแรง และเคยมีเรือขนส่งสินค้าล่มมาบ้างแล้ว ส่วนท่าเรือประมงคลองมะขาม ท่าเรืออื่นๆทั้งตำบลหาดเล็ก ตำบลคลองใหญ่กว่า ห้าร้อย ลำ ก็ยังไม่ออกไปทำประมงในระยะนี้เช่นกัน
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
กลุ่มผู้ประกอบการประมงในจังหวัดตราดเดินหน้าฉีดวัคซีนทางเลือกให้กับกลุ่มแรงงานประมง ที่ได้รับการจัดสรรโควต้าจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ในวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณศาลาประชาคมจังหวัดตราด โรงพยาบาลตราดในฐานะหน่วยให้บริการฉีดวัคซีนดำเนินการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มเข็มแรกจำนวน เก้าร้อย โดส ให้กลุ่มแรงงานในภาคประมงที่ส่วนใหญ่เป็นแรงงานต่างด้าวรวมไปถึงผู้ประกอบการประมงในพื้นที่จังหวัดตราด ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า สำหรับการฉีดวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มในครั้งนี้ กลุ่มผู้ประกอบการประมงในจังหวัดตราดได้ขอรับการจัดสรรโควต้า ทางเลือกซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เพื่อดำเนินการฉีดวัคซีนให้กับกลุ่มแรงงานในภาคประมง เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จากโควิด สิบเก้า ให้กับลูกเรือประมง ทางนี้เนื่องจากที่ผ่านมาจังหวัดตราดเคยพบปัญหาการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในกลุ่มแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้ ทั้งนี้กลุ่มผู้ประกอบการประมงจึงได้ร่วมกัน สร้างภูมิคุ้มกันให้กับแรงงานกลุ่มนี้ เพื่อเป็นการป้องกันปัญหาการแพร่ระบาดของโรคอีกครั้ง
จังหวัดตราดฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มให้กับ ห้า กลุ่มเป้าหมายหลัก เวลา เก้านาฬิกาในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดพร้อมด้วย นางสลิญญาประกอบผลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตราดตรวจเยี่ยม หน่วยฉีดวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มของจังหวัดตราดซึ่งทางจังหวัดโดยมูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราดสำนักงานสาธารณสุขตราดโรงพยาบาลตราดดำเนินการฉีดวัคซีนพระราชทานให้กับกลุ่มเป้าหมายจำนวน หนึ่งพันหกร้อย โดสที่อาคารศาลาประชาคมจังหวัดตราดโดยมีนายแพทย์บัญชาสัพพโส นายแพทย์สาธารณสุขตราดนายแพทย์สุพจน์แพรนิมิตรผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดเข้าร่วมกิจกรรมในโอกาสเดียวกันนี้ยังได้มีการมอบยา ตำรับหลวงพระราชทานให้กับผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนในครั้งนี้ด้วย ทั้งนี้มูลนิธิพอสวประจำจังหวัดตราดได้รับวัคซีนพระราชทานซิโนฟาร์มจากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ ในพระราชานุเคราะห์ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้า น้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างคณวัฒน์ วรขัตติยาราชนารีเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันโรคติดเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ให้กับกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วย หนึ่ง กลุ่มผู้พิการ สอง กลุ่มผู้ด้อยโอกาส สาม กลุ่มผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มโรคเรื้อรัง สี่ กลุ่มพระและนักบวช ห้า กลุ่มผู้ที่ไม่สามารถเข้าระบบนัดของวัคซีนได้ ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ ที่ทรงมีพระเมตตาต่อผู้ด้อยโอกาสของจังหวัดตราด